สวัสดีค่ะ ช่องโมนาภาษาขแมนะคะ นี่ค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูบ้านอีกหลังนึงนะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวนะคะ บ้านชั้นเดียวขนาดกระทัดรัดเลยนะคะ เพื่อนสำหรับเพื่อนที่มีงบประมาณน้อยนะคะ บ้านหลังขนาดนี้นะคะ น่าอยู่มากนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เสา สิบสี่ต้นนะคะ ในงบประมาณเจ้าของบ้านบอก สามแสนกว่าบาทนะคะ เบ็ดเสร็จเนาะ เพราะว่ายังไม่มีฝ้านะคะ แต่เอามาให้เพื่อนดูเป็นเป็นแนวทางนะคะ ใครชอบบ้านหลังขนาดนี้เนาะบ้านทรง ทรงนี้นะคะ สไตล์นี้เนาะเป็นบ้านทรงจั่วธรรมดานะคะ เป็นบ้านอยู่แถวบ้านนอกนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูบริเวณบ้านนะคะ กว้างใหญ่มากนะคะ เป็นพื้นที่ เพื่อนๆถ้ามีพื้นที่เยอะนะคะทำแค่นี้ก่อนแล้วถ้าอยากต่อเติมก็สามารถต่อเติมอีกได้นะคะ นี่ค่ะ เป็นบริเวณบ้านเนาะ ก็จะมีพื้นที่กว้างมากนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็น เป็นคอกวัวคอกควายนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆดูรอบบ้านก่อนนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นคุณพี่เจ้าของบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> อันนี้เป็นคุณพี่เจ้าของบ้านเนาะ ท่านก็ดูแล บ้านได้ดีมากเลยนะคะ ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูเนาะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นทรงจั่วนะคะ เดี๋ยวดูรอบๆบ้านก่อนเนาะ บ้านสะอาดมากค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพาดูรอบบ้านนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูในบ้านนะคะ นี่ค่ะ อันนี้รอบบ้านเนาะ ท่านอยู่กับ คุณตานะ คุณน้านะคะ แฟนแล้วก็หลานคนหนึ่งนะคะ อยู่บ้านนะ นะคะ อันนี้ก็เป็น ศาลานั่งเล่นนะคะ แถวบ้านนอกจะมี จะมีกระท่อมศาลาแบบนี้นะคะ เอาไว้นั่งเล่นนะคะ นี่ค่ะ นะคะ เป็น กระท่อมเอาไว้นั่งเล่นเนาะ นี่ค่ะ อันนี้หน้าต่างก็จะเป็นหน้าต่างนะคะ แบบบานเลื่อนนะคะ หน้าต่างอลูมิเนียมนะคะ อันมนายังไม่รู้ขนาดเลยนะคะ เดี๋ยวไปไปถามเจ้าของบ้านมาใหม่นะคะ นี่ค่ะนะก็วงกบ ประตูก็จะเป็น วงกบประตูไม้แบบนี้เนาะ นะคะ ขนาดบ้านก็จะ ห้องขนาดประมาณ สามสามเมตรนะคะ ห้องหนึ่งเนาะล็อกหนึ่งนะคะ ช่องหนึ่งเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณ ข้างบ้านเนาะเป็นหน้าต่าง วงกบอลูมิเนียม นะคะ ข้างบ้านหมดเลยเนาะนี่ค่ะ เป็นบริเวณนอกบ้านนะคะ เป็นบ้านที่ร่มรื่นมากค่ะเพื่อนๆเนาะไม่มี ไม่มีอะไรรกเลยนะคะ สะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูในบ้านค่ะ เป็นบ้านที่ยังไม่ ตีฝ้านะคะเพื่อนแต่เอามาให้เพื่อนๆดูเป็น ค่ะเป็นแนวทางนะคะ นี่ภายในบ้านนะคะ อันนี้เป็นภายในบ้านเนาะนี่เข้ามาก็จะเป็นปูกระเบื้องลายแบบนี้เนาะ นะคะ บ้านน่าอยู่มากค่ะเพื่อนๆนี่ นะคะ เป็นบ้านหลังเล็กกระทัดรัดแต่น่าอยู่มากค่ะ เจ้าของบ้านนี่เก็บบ้านได้สะอาด สะอ้านมากเลยนะคะ โมนา เห็นบ้านแกนานแล้วค่ะ เห็นแต่ภายนอกว่าสะอาดนะคะ แต่ไม่เคยเข้ามาภายในเลยนะคะ นี่เข้ามาเห็นภายใน ถึงได้รู้ว่ามันสะอาดมากเลยขนาดนี้เลยนะคะ <laughs> บ้านโมนาเองนี่ไม่สามารถถ่ายให้เพื่อนๆดูนะรกมากนะคะ <laughs> นี่ค่ะ อันนี้ยังไม่ตีฝ้านะคะ เจ้าของบ้านบอกเดี๋ยวจะทำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมีเงินก็จะตีฝ้าแล้วก็ต่อไปข้างหลังครัวอีกนะคะ นี่ค่ะ ภายในบ้านน่าอยู่มากเลยค่ะ อยู่สามคนตายาย นะคะ หลานนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ มีบ้านหลังเล็กๆ แต่มีตั้งสองห้องนะคะ นี่ค่ะ เขาจัดได้โมนามาโดยไม่ที่ไม่ได้บอกกล่าวล่วงหน้านะคะ เขาจัดบ้านได้สะอาดมากเลย นี่ภายในห้องนอนนะคะ สองห้องนี่ค่ะ นี่ค่ะ สุดยอดมากเลยนะคะ นี่มาโดยไม่ได้บอก นี่ อาจจะมืดหน่อยเนาะ นะคะ เดี๋ยวเปิดไฟลองดูสิ นี่ค่ะ นี่เป็นห้องที่หนึ่งนะคะ เพื่อนนี่ ห้องที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องที่สองนะคะ เป็นบ้านที่เข้าอยู่แล้วเนาะโมนาก็เอามาถ่ายดูนะคะ ไม่ใช่เป็นบ้านใหม่นะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยเนาะ เดี๋ยวให้ดูรูปทางนี้ก่อน นี่ค่ะ ข้างบนเนาะ จัดบ้านได้สะอาดมาก ไม่มีหยากไย่ไม่มี เอามาให้เพื่อนๆดู <laughs> ไม่มีหยากไย่ไม่มีฝุ่นอะไรเลย มัน มันสะอาดมากเลยนะคะเพื่อนนี่มัน นะคะ นี่ค่ะ อีกห้องหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ก็มีลูก มีลูกสาวอยู่คนหนึ่งค่ะ ลูกชายคนหนึ่งเนาะ ไปทำงาน ปูกระเบื้อง หมดเลยนะคะ ทางหลังลายเดียวกันเลยนะคะ นี่กระเบื้องขนาดเท่าไหร่นี่สามสิบคูณสามสิบนะคะ กระเบื้องเนาะ นี่ค่ะ สองห้องนะคะ ภายในภายในสองห้องนะคะ เสาสิบสี่ต้นนะคะนี่ อันนี้ก็เป็นที่นอน แกไม่นอนในห้องแกชอบนอนข้างนอก นะคะ <laughs> นะคะนี่ อันนี้ก็ห้องโถงนะคะ เดี๋ยวก็จะตีฝ้าทีหลังเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอกนะคะ ห้องน้ำอยู่ข้างนอกค่ะเพื่อนนี่ ข้างนอกบ้านเพื่อนๆดูร่มรื่นมากค่ะ นี่ค่ะ นี่ อันนี้เป็นภายนอกนะคะ เป็น เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำมีสองห้องนะคะ อันนั้นเพื่อนๆสังเกตดูจะไม่มี ที่ครัวใช่ไหมนู่นครัวแกอยู่ฝั่งนู้นค่ะ แกจะทำ กับข้าวอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ต่อไปก็ก็จะต่อออกไปตรงนี้แหละค่ะ นี่ตรงส่วนนี้ที่เรายืนอยู่นี่แหละค่ะนะคะ นี่ข้างบ้านนะคะ ต่อไปก็จะต่อออกมาตรงนี้เป็นครัวนะคะ กว้างมากเนาะ ถ้าเขาต่อออกมานี่ นะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำเนาะสองห้องนะคะ นี่ค่ะ นี่ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำแถวบ้านนอก ได้ขนาดนี้นี่นะคะ สุดยอดเลยเนาะนี่ห้องน้ำบ้านนอกนะคะ อันนี้นี่ค่ะ ทางบ้านนะคะ ด้านหลังบ้านนะคะ เดี๋ยว แกจะต่อมาออกมาเป็นห้องครัวอีกนะคะ นี่ต่อออกมาฝั่งนี้อีก ก็จะหลังใหญ่เนาะตอนนี้ ทำแค่นี้ไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เทปูนหมดเลยซักล้างนะคะ นี่ค่ะ ห้องน้ำบ้านนอกได้ขนาดนี้ก็สุดยอดเลยนะคะ เอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ เป็นแนวทางว่า บ้านหลังขนาดนี้เพื่อนๆงบประมาณไม่เยอะเนาะ ก็ทำขนาดนี้ก็กระทัดรัด สวยดีนะคะเพื่อนๆนี่ น่าอยู่มากเลยโมนาว่าบ้าน บ้านแกทำได้สะอาดน่าอยู่มากเลยนะคะ นะคะ ถึงจะหลังเล็กถ้าเราทำสะอาดมันก็ดู โล่งดูสะอาดนะคะ มันไม่ไม่ไม่รกหูรกตาเนาะ นะคะ นี่บริเวณด้านหลังนะคะ ทาสีสวยนะคะทาสี อันนี้เขาเรียกอะไรสีส้มอิฐเหรอ นะคะ ตัดกับสีฟ้านะคะ นี่ค่ะด้านหลังบ้านเนาะ นี่นะคะ เอามาให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางเนาะอาจจะไม่หลังใหญ่แต่ว่า มันก็เล็กกระทัดรัดดีนะคะ โมนาบอกเพื่อนๆไปแล้วเนาะงบประมาณสามแสนนะคะ แล้วก็เสาสิบสี่ต้นเนาะ นะคะ ก็ให้มาดูเป็นแนวทางนะคะนี่บ้านนะคะกว้างกว้างขวางนะคะน่าอยู่มากเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ก็ลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะมีบ้านแบบไหนมาให้ดูอีกเพื่อนๆกดติดตามไว้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ